สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่เรือนแม่ระรื่นนะครับคำว่าเรือนก็คือบ้านนั่นเองนะครับอยู่ที่บ้านเลขที่ตองหนึ่งพอดีเลย113ตัว ตำบลแหลมตะโนดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ เมื่อ ตอนนี้อายุ 95 ปี
ครับผม
แล้วก็เมื่อตอนเด็กๆคุณพ่อแกก็สอน
จ้า
ส่งให้ไปเรียน
ครับ
เย็บผ้า คนเมื่อก่อนก็เรียกเข็บปากหักร้อยให้เป็น
ครับผม
เขาว่าอย่างนั้น
จ้า
แล้วก็เรียนให้ไป ทำกิจการ แล้วก็ สอนทุกอย่างในการบ้านการเรือน คุณครูที่สอนให้เย็บผ้า แล้วก็เย็บผ้าอยู่ 6 เดือนอยู่
ตอนนั้นคุณแม่ไปเรียนที่ไหนครับ
ไปเรียนที่พัทลุงที่บอโพตรงนั้นแหละค่ะ
ครับ ครับครับ
ที่ร้านคุณอาปัดชื่อปัด
อืมใช่
แล้วแฟนก็คนจีน
ครับ
และน้องแต่คุณพ่อ เป็นน้องคุณพ่อค่ะ
ครับ ไปเรียนอยู่ก็
ทีนี้ก็เรียนอยู่6 เดือน
ครับ
แล้วพอจำนานแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ ตอนนั้นอายุ10 กว่าปีแล้ว ราว15 ปี
15 ปีนะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็กลับมา ทำงานที่บ้านเย็บเสื้อเย็บผ้า จ้างเขา ทีนี้ ทำไม่ได้ค่ะ พอทำแล้วมันปวดในสันหลัง มันเจ็บในสันหลัง
ครับ เรานั่งต้องนั่งนั่งนานๆนะ
นั่งนานๆแล้วทำไม่ได้
ครับ
พอทำไม่ได้ก็ เลยบอกคุณพ่อว่าทำไม่ได้แล้วคุณพ่องานนี้มันเจ็บสันหลังมาก ทีนี้คุณพ่อว่าจะทำยังไง จะทำงานค้าอย่างเดียวหรือจะทำนาด้วย บอกว่าคุณพ่อ หนูจะทำนาสัก 2-3 ปีให้พอรู้ ให้รู้ข้าวอะไร
ใช่
จะเอามาทำยังไง คิดแล้วว่าจะสร้างโรงสี
ครับ
แต่ไม่พูด
คิดไว้ในใจก่อน
คิดไว้ในใจก่อน ทีนี้ก็ พอ ไม่นานเท่าไหร่แล้ว แต่งงานตอนอายุ 20 ปี
ครับ
แล้วคุณพ่อก็ ไม่ได้ถามเลยว่า คนนี้ลูกจะชอบไหม คนนี้
อ่า
เป็นยังไงมั่ง คุณพ่อไม่ถามเลย
ครับ
เอาแต่ใจตัวเอง บอกว่านะ คนนี้แหละ เขา มีพี่น้องเขาดี
ครับ
แล้วก็พ่อแม่เขาก็ดี ทีนี้ก็ไม่พูดอะไรเลย พูดไม่ออก เห็นดูพ่อพูดไม่ออก เพราะพ่อก็ดีกัน ก็เลยแต่งงานกับคนนั้นแหละ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรหนูคำรักใหม่
ครับ
ทีนี้ก็แต่งงานเสร็จก็ ค้าของที่มันลงทุนไม่มากก่อน ยังเหลือเงินอยู่
เช่นอะไรเอ่ยตอนค้าของอะไรเอ่ย
ของที่ ทำในครัว
อ๋อ
ทุกอย่าง
ครับ
ขายหมด
เปิดร้านหรือว่าไปขายที่ตลาดเปิดร้านเองเลย
เปิดร้านค่ะเปิดร้านขายเลย คุณพ่อสร้างร้านให้ แล้ว
ก็เหมือนร้านชำในปัจจุบันใช่ไหมครับ
ก็จ่ายจ้ะ
ใช่
ทีนี้ก็ พอทำมา ราว3 ปี ไม่มีผลประโยชน์เลย
ไม่ได้กำไร
ไม่มีกำไรเลยนี่ค่ะ กำไรน้อยเกิน
ใช่ ก็คิดมาอีก
ก็คิดอีก คิดว่านี่เรามีลูก
กี่คนตอนนั้นลูกเริ่มมีลูก
แล้ว ตอนนั้นลูกมี3 คนแล้วตอนนั้น3 คนแล้ว
สามเลยเนาะโอ้ครับ
ทีนี้ จะให้ลูกเรียนได้ยังไง ถ้ากำไรอย่างนี้ ลูกก็คงเรียนไม่ได้
ครับ
แต่คิดในใจว่าจะให้ลูก เรียนทุกคนเลย
ครับ ครับ
กี่คนจะให้เรียนหมด เพราะเจ็บใจตัวเองว่าไม่ได้เรียน
ครับ
เจ็บใจ ทีนี้ก็9 คนลูกให้เรียนหมดค่ะ
จ้ะ
ทีนี้การค้าเปลี่ยน เป็น ค้าของ ก่อสร้าง
วัสดุก่อสร้างปัจจุบันนี้
ค่ะ ค้าของก่อสร้าง แล้วพอค้าของก่อสร้างตอนนั้น ก็มี เพื่อน ที่พัทลุงโตมา ไอ้ไม่โตตอนนั้นให้หนังสือมา
ยังไม่มีโทรศัพท์
ค่ะยังไม่มีให้หนังสือมาบอกให้ไปพัทลุงหน่อย ก็ทำอะไรวะ ก็ไป ก็ชวน สามีนี่แหละไป ไปถึงก็บอกว่า จะเอาไหมจะให้ของค้าไปค้า ว่าตามก็ว่าอะไรเขาบอกว่า สุรา ให้เป็นเอเย่นขายสุรา
ครับ
ทีนี้พอ ก็ พูดไปพูดมาก็ตกลงเอารับ ขายสุราด้วย แล้วก็ งานที่ทำมาก่อน ก็ยกเว้นไป
จ้ะ
ขายสุราแล้วก็ทำโรงสี
ทำโรงสีสร้างโรงสีสีข้าวอะนะ
ค่ะ สีเก้า
จ้ะ
นั่นเป็นของที่ บำเรอมา
ที่ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จแล้วลูก9 คนเรียนบท
เรียนจบหมด
ไม่เหลือคนเดียว
ครับผมและเรียนได้ดีด้วยทุกคนเลยครับ
ความพยายาม ค่ะเรียนดีด้วยแล้วไม่ดื้อด้วย
ใช่ ท่านผู้ชมถ้าคนพัทลุงก็รู้จักนามสกุลนี้ดีนะครับคือรักใหม่นะครับ
ก็รู้
ส่วนมากก็จะมีกิจการแล้วก็จะเป็นถึงผอ.นะครับลูกหลานก็ดีทั้งหมดเลยขอขอบคุณคุณป้าหรือคุณแม่ระรื่นไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับนี่คือเล่าความหลังความประสบความสำเร็จอยู่ที่ความพยายามความอดทนตอนนี้อายุมากก็จริงแต่คุณป้าก็ยังคล่องแคล่วว่องไวเลยไม่มีโรคประจำตัวอะไรมากมายใช่ไหมครับท่าน
มีค่ะ
มีโรคอะไรเอ่ยตอนนี้
มีโรคเบาหวาน
อ๋อเบาหวาน
แต่ ตาม หมอสั่ง
ครับ
อะไรที่ กินไม่ได้ก็ไม่กิน
ครับ
อะไร
ก็ดูแลสุขภาพนะครับ
ค่ะ ดูแลสุขภาพเองลูกก็ไม่ต้องมา
ครับ
เดือดร้อนอะไร
มากมายเนาะเอาตอนนี้ก่อนจากกันวันนี้ก็อยากฝากอะไรให้กับลูกหลานรุ่นใหม่บ้างครับ
ค่ะ ก็ บอกเรื่องชื่อก่อน
ครับ
นะ ตอนที่ไปอยู่พัทลุงก็ญาติญาติก็ชื่อระรื่นทั้งนั้น
ครับ
แต่พอมาที่บ้าน แหลมตะโดดนี่คุณพ่อก็เรียกว่าเนื่อมรักใหม่เลยนะ
อ๋อ
ก่อนเนี่ยนะ
ครับ
เนื่อมรักใหม่
ครับ
ก็ชื่อเนื่อมนี่เป็นชื่อของคุณพ่อตั้งให้
ครับ
แต่ระรื่นนั้นเป็นคุณอาตั้งให้
ครับก็เลยใช้สองชื่อเลยนะครับ
<laughs> ใช่สองชื่อ
ครับนี่ก็เรื่องราวเล่าอดีตความหลังเรื่องดีๆนะครับท่านครับ
ค่ะ
ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับท่านฟังคลิปนี้แล้วก็นำไปใช้นำไปปฏิบัติคุณยายก็อายุมากแล้วแต่ยังคล่องแคล่วยังอารมณ์ดีอยู่นะครับครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ